ได้ผ่อนคลาย พูดถึงถ้ามันติดมดนี่นะเนาะ เยอะนะเนี่ย ห่อมะม่วงห่อมะม่วง เป็นสาวสวนจ้าวันนี้ ค่ะ ขากล้องต้นลำไยค่ะ
ขากล้องกินไม่แซ่บ
มีใครทำได้มั่งอะ อันนี้ห่อเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า นี่แหละค่ะ ฝั่งทางนี้เนี่ยค่ะติ๋มห่อคนเดียวค่ะเนี่ย เยอะดกไหมคะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนโตเนาะค่ะเนาะแต่อัปเดตตรงนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนตอนเก็บก็จะมาอัปเดตอีก อืม รอให้สุกเต็มรอให้ลูกโตเต็มที่แล้วมาเก็บอีกทีหนึ่งจ้า นี่ดอกลิ้นจี่ค่ะ แต่ปกติอะลิ้นจี่อะช่วงเดือนนี้เขาได้เก็บกันแล้วนะพี่
ของเขานี่
<laughs> ลิ้นจี่นะคะ ลูกลิ้นจี่ค่ะ เป็นพวงๆเลยนะคะเนาะ
อะไรของหน้าอันนี้หอหอ
นี่เก็บนี่หนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวจะไปดู เนี่ยค่ะใครชอบกินนะติ๋มชอบกินขนาดนี้จ้า สวยๆสวยเลยเห็นไหมคะ นะคะเดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งจ้าทุกคนจ้า ตายาย
Take the water and you go I just go have some food นะ
Go dancing, okay.
You go in the home.
No. In the house.
<laughs> ตายาย <laughs> ตายายตายาย <laughs> โอเคโอเค อันนี้กับบอกไฟ ยังบ่สุก ประมาณอีกสักสามเดือนบ่ก็จะสิสุกนี่ บอกไฟอ่ะ
อืม น่าเริ่มขึ้นกันเหรอ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ไม่ค่อยแดด
ตายไปหลายต้นเลยนะเห็นไหม
มันร้อนมันร้อนค่ะคุณพี่
มาโอ้ปีตายเป็นหมดอ่ะแล้วทำไงต้นเดียว
เสียดายตังค์ให้เนาะ
พูดหนูต้นก็สี่ห้า
น่าจะน่าจะมาปลูกตอนหน้าฝนตกอะ
เขาปลูกหน้าฝนน่ะมันลงไหมเนี่ย ลงหน้าฝนเลยเนี่ยเขาถึงหน้านี่เขาถึงลงมาพูดหน้าโอ้ต้นไม้นี่ปลูกทำไมเหรอ
เอาบรรยากาศนี้เราจะได้มา
เก็บนอกันไป ถ้าน้าสวยเลยจะ
อีกอีก
โอ้ย
พฤษภามิถุนา
หัว
อะไรคะ
ป๋า เมย์ได้หมด ตัวใส่ตรงปุ๋ยตรงยาต้องหดน้ำ ถ้าปีเจาะน้ำมาดำต้องมาเจาะหลุมด้วยบอกมันเนี่ย
เออจอดแถวๆนี้กะ
เออที่จะตำในนี้แน่นะ
ใช่มันใกล้ใกล้อันนี้ตัว ใกล้ที่เหมืองนะ
แล้วที่นี่ดินดำนะสีแข็งตรงตรงเองจะเข้าใจงาม
ใช่ ถ้าปลูกพวกไอ้อย่างก็ ผักอะ
เออ
ถั่ว
เออ
ถั่วข้าวโพดเอะอ่า
ปวด
มะเขือพริกเอะปี เนี่ย โซนเนี่ยน้องว่าโอเคเลยแหละ
มันมีต่างมันดูต่างขนยามันแบบนี้
ใช่
หัวหน่อย
เก็บก็ง่าย
สูงเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วปีจะเจาะสองก็เป็นหมอสักสองเอาไปต่อ
เอาหมวกนะกะเอาหมวกนะกะแม่
เนี่ยมองมันไกล
มันใกล้กับจังเงี้ย
เดี๋ยวกันเข้าไปต่อนะคะ ไปต่อ
ต่อใหญ่อะไร
สูบสวยๆ
ถ้าเป็นอันนี้บ่อบ่อเจ้านี่ปกติเอาเมียแล้วก็นี่ที่ว่าของปี
เอาเปิด
แล้วก็
แต่พอหน่อยให้ปีนี้ให้หันบนหันฟรีกะว่ามันจะละอันนี้ไม่ให้ก่อน มันจะละสูบไปให้เขาก่อน ก่อนมันจะเก็บออกเขาเป็นให้ใช่ไหม เอาละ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 หัน อย่างนี้ไปให้
จะเก็บมะเขืออีกต้นนะคะ
แต่พวงค่ะเป็นบ้าใส่หมวกอะหมวกยา
กักใบกับก็ออกอะลืมถุงเฮ้สองคนเคี้ยวกันจะอีละค่ะ <laughs> มาใจกันก็เคี้ยวกันจะอีละค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่สุภาพนะคะ <laughs> สองคนพี่น้องก็ประมาณนี้ละค่ะเราจะระวังตกเลยแม่ ค่ะ อันนี้คือเขียวเสวยจ้ะทุกคนจ้าอยู่ที่สวนจ้ะ มาสวนอีกแล้วนะคะเนาะเห็นไหมคะ เขียวเสวยทั้งนั้นเลยทุกคน ดูสิคะดกไม่เอ่ย นะคะเนาะ เขียวเสวย
มันมันบกบก
นี่มาสวนก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ <laughs> เก็บมะเขือพวงสดๆจ้าปลอดสารปลอดสารนี่แหละค่ะ ถ้ามาก็จะได้อย่างนี้ ได้มีความสุขจากทุกคนจ้า นี่มะม่วง ก็ห่อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเอออะไรนะ
แล้วก็
ขนุนขนุนขนุน
เนี่ยเห็นอันนี้เกิดขึ้นตึงกว่านะ
พอตามันจะแม่
เนี่ยเนี่ย สายมันจะตึงกว่าอันนี้นะเออ
ค่ะเออลองเอาไปสักแก่นจะได้เหรอ ขนุนจ้า <laughs> ถึงไหมล่ะ ปุ่นกับแม่บนปุ่นกะ เดี๋ยวเนี่ยจะได้เอา จะเอาขนุนกลับบ้านจ้า พอตาที่มันเต้งๆจ้ะแม่ตา
อันเนี้ยอันเนี้ยนี่เต้งเลยเปิ้นเลย
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยไอ้ฉันนี่บอกอันน่ะ เป็นไหนเนี่ยปะเนี่ย
เป็นไหนไหน ได้อะไรคะ
หมู
หมู <laughs> ได้หมูน้อยหนึ่งตัวกลับบ้าน <laughs> หมูน้อยก็คือขนุนจ้า โอ้นั่นเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าให้เอาเอาไอ้ยางมันลงไง
ลงมาใส่เนี่ยเลย
<laughs> นักกันนัก <laughs> แกล้งแกล้งแกล้งคุณแม่ นะคะ
นี่นะ
ปรางมะปราง
มันซุปนี่ปะ
อู้อันนั้นเยอะอยู่
เนี่ยเนี่ยกำลังจะซุปแต่เราไม่ได้ห่อห่อไว้ไถดีสิ
สวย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  ฮะ
ไม่ได้ต่อห่อไว้ ห่อไว้มาเก็บกิน
เก็บมะปราง มะปรางมะปราง มะปรางค่ะมะปรางไม่ได้กินน้ำ
ก็ที่จะไปเอาถุงมาห่อนี่เอ๊ะก็คือถุงฟ้าเนี่ย ก็คือห้าถุงมาห่อให้
ปรางค่ะ นี่ราคามาสวนก็ประมาณนี้แหละเนาะจ๊ะเนาะ นี่นี่พวงนี้เยอะ พวงนี้เยอะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู นี่เห็นไหมคะ มาที่นี่ก็มีความสุขได้ได้ผ่อนคลาย อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าเขา อ่าอันนี้คือโชคอนันต์ ย้ายต้นจ้ะทุกคนจ้ะ จะมาห่อนี่อีกนะคะ นี่ค่ะ โชคอนันต์ กระท้อนก็เริ่มมีลูกแล้วค่ะทุกคนจ้ะ มันสูงแล้วค่ะเนาะต้นก็ใหญ่แล้วค่ะ โอ้ยต้นนี้ป่ง ปีแล้วแหละต้นนี้เนาะลูกเยอะนะพี่เนาะ เนี่ย ปีนี้ไม่มีสักลูกเลยอ่ะ เนี่ยกำลังป่งยอดอ่ะ มะม่วงมะม่วงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ลืมกดวิดีโอเมื่อกี้ <laughs> ลืม สวยงามสวยงาม อืม
ไหนงามลงน้ำอร่อย
ผู้หญิงต่อยมะพร้าวมะพร้าว
เป็นลิงค่ะสอนนะคะเข้าใจไหมไปข้อแล้ว
เอ้า
ไปทางที่กัน มากินแล้วดมอ่ะ
ไป
เนี่ยมันดีด้วย
ไปเฮืออีปอน้อง
มันดี
อ่ะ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  เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะเอามีดเนี่ย
มะพร้าวสูงสูงเลยสิผู้หญิงเก่งไหมคะ
ดูต้นมะ
<laughs> ผู้หญิงรุ่นนี้ไม่ต้องการผู้ชายค่ะ โอ้แม่โอ้เก่งโอ้เข้าตะกร้าพอดีเลยชุดโกเลย เข้าตะกร้าพอดีเลยอ่ะ
ว่ามัน
ก้อยๆนะแม่
ใจจะลงสัก
ค่ะ มีความสามารถไหมคะ มะพร้าวต้นนี้ประมาณเกือบสามเมตรเนาะ <laughs> สองเมตรกว่านู่นแหละนะพี่
สองเมตร จะเป็น ห้าเมตร
สูงนะเนี่ยดูสิ
หนึ่งสองห้าจะสิบเมตร
อืมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาถุงก่อนนะแล้วหนูไปเอาถุงมาเก็บมะเปรียบก่อนนะคะ
เอาเป้าไปให้ใจ
เดี๋ยวจะเอามะพร้าวนี้ไปให้ให้คุณตาดื่มค่ะ คุณตาเหนื่อยค่ะ
จะเดินไม่ไหวอ่ะ เดินไปเอง โอ้ อย่างเนี่ย
อ่าอันนี้สองคะแนนแมันก็ สองคะแนนดูสิคะได้สามตะกร้าจ้ะดกมากมะพร้าวนะคะ นี่มาแปรบ <laughs> กิจกรรมกิจกรรมมาสวน นี่ราคา นี่ค่ะเนื้อมันนะคะ เอาไปให้คุณลุงมาสวนนะคะ ก็จะได้นะคะชะอมแล้วค่ะเนาะชะอมสวยๆมาแปบจ้ะทุกคนจะเป็นนึ่งใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ นะคะใส่แกงใส่อะไรก็อร่อยจ้ะไปทอดใส่ไข่ก็อร่อยจ้ะ ชะอมนะคะชะอมสวนมาจิ๋มก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ้า นะคะ มาแปบ นี่ค่ะผลงานวันนี้นะคะ มะพร้าวอันนี้มาเที่ยวก่อนนี้เนาะค่ะเนาะลืมค่ะทุกคนจ้ะ ลงเหลืออยู่นะคะ นะคะ มีขนุน ก็จะสุกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ละค่ะมาก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มะพร้าวจ้ะมะพร้าวนะคะเนาะ นี่ค่ะ จะกลับกันแล้วจ้ะทุกคนจ้า ก็มีสามสหายนี่เนาะค่ะเนาะอยู่พ่อบ้านเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ